แน่นมากครับ ขอบคุณครับ มาตรวจเหรอจ้ามาส่งไข้ ออกมาเฝ้าไข้ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลราชบุรีนะครับเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ นะครับของเขตบริการที่5อยู่ที่จังหวัดราชบุรีเรานะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยม มาดู มาติดตามเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของนโยบายต่างๆสังเกตนะครับโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่ให้บริการครอบคลุม ถึงระดับ ทุติยภูมิแล้วก็บริการขั้นสูงนะครับในเรื่องของการบริการทางการแพทย์ คนไข้ก็จะหนาแน่นมาก สวัสดีครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเยี่ยมอาคารวัฒนเวชนะครับซึ่งได้รับพระราชทานชื่อจากองค์สมเด็จพระสังฆราชนะครับ เป็นอาคาร บริการผู้ป่วย11ชั้นนะครับ นี่ใช่ไหมฮะ นี่คืออาคารวัฒนเวชนะครับเป็นอาคารบริการผู้ป่วย11ชั้น คือ ให้กำลังใจพวกเราครับน้อง มาเฝ้า รอรับอยู่ จาก600เลี้ยงที่นี่ขึ้นมาเป็น 2,500 ครับกลายเป็น เด็กครบ เด็กเทอมนะครบน้ำหนักได้เกิดเกิน 2,500 ด้วย ขอบพระคุณนะครับ ให้กำลังใจ คนละนิดเพื่อตึกวัฒนเวช นี่จะควักตังค์ใส่ให้ได้ไหมเนี่ย ใส่ตรงไหนอะ อ๋อเหรอ